ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่พระเครื่องและเครื่องรางเกจิสายนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับใน ประเภทงาแกะนะครับวันนี้นะครับจะมาทำ วิดีโอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับหนึ่งชิ้นเป็นประเภท งาปีนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นลักษณะงาที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับเป็นแบบเดียวกันในหนังสือนะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับว่า หลักการพิจารณางาเก่านะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีหลักการพิจารณายังไงนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า งาชิ้นนั้นนะครับเป็นศิลปะของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะผมจะให้ดูวัตถุมงคลครับที่ผมจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมในวันนี้นะครับ ผมก็พยายามจะจับข้างๆนะครับ เพื่อ ลดการสัมผัสงานะครับให้ ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับงานะครับ งาชิ้นนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องบอกประวัติความเป็นมาของงาชิ้นนี้นะครับ งาชิ้นนี้นะครับ ผมได้มาจาก ชาวบ้านนะครับ แถวบึงบรเพชรนะครับ เนี่ยเป็นงาที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่งาที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่านี่ผมก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะมาทำวิดีโอให้ ดูอีกทีนะครับ ตอนที่ผมเอาไปเลี่ยมนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปเลี่ยมนะครับ ลดการสัมผัสนะครับ นี่เพราะว่างานี่ถ้าโดนเหงื่อนะครับ หรือว่า เราเอาไปห้อยนะครับ โดยการที่ไม่เลี่ยมเลยนะครับ มันจะทำให้งาสึกนะครับ เนี่ยงาสึกมันก็จะเป็นลักษณะแบบในภาพนี้นะครับจะทำให้งาชำรุดนะครับ เสียหายนะครับทำให้ อยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ปัจจุบันก็ที่เป็นประเภทงาอย่างนี้นะครับ ก็หายากนะครับ แล้วก็ มีราคาสูงนะครับ เราก็ต้องถนอมถนอมหน่อยนะครับ เพราะว่าหายากแล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ สำหรับงาแกะชิ้นนี้นะครับ นี่เป็นพิมพ์เดียวกับ ในหนังสือนะครับของอาจารย์ติ่งนะครับคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์นะครับ นี่เป็นงาแกะรูปนางกวักนะครับ และรูปเสือสัญลักษณ์ประจำปีขานนะครับในหนังสือเขียนอย่างนี้นะครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับของผมกับ ในหนังสือนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าในหนังสือนี้ข้างหลังเขา เป็นสองหน้าหรือแบบเป็นแบบหน้าเดียวนะครับแต่ว่าของผมนี่เป็นแบบสองหน้านะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นนางกวักนะครับ แล้วก็ เป็นเสือนะครับ อยู่ข้างล่างเป็นพิมพ์เดียวกับในหนังสือนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับของผมจะเป็น พระพุทธนะครับกับ เป็นฐานสิงห์นะครับนี่ อ่าคือเป็นพิมพ์เดียวกันในหนังสือนะครับแต่ว่าของผมเป็นสองหน้านะครับ แต่ว่าสภาพของผมจะสวยกว่านะครับในหนังสือนี่เขาเขาจะใช้มานะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับตอนที่ คนที่เขารับจากมือหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนมากคนในสมัยก่อนนี่เขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้เลี่ยมนะครับเขาไม่ได้มีที่เลี่ยมนะครับเหมือนในปัจจุบันนะครับ อ่าหรือว่าเขาก็ได้มาปุ๊บเขาก็ห้อยเลยนะครับหรือว่าไม่งั้นเขาก็พกใส่กระเป๋าเลยนะครับทำให้ งานะครับหรือว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นลักษณะงาด้ามงาฝักงาหรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับ พบเจอสภาพที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยน้อยมากนะครับในปัจจุบันนะครับ อ่าแต่ไม่ใช่ว่าพบเจอไม่ได้นะครับพบเจอได้นะครับแต่ว่าราคานี้ก็จะสูงมากนะครับสำหรับประเภท อะไร ที่เกี่ยวกับงานนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานเนี่ยทำให้ มีราคาสูงมากนะครับในการเปลี่ยนมือแต่ละครั้งในประเภทด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้ หรือแม้กระทั่งเนี่ยงาลักษณะนี้นะครับเนี่ยมีราคาสูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูธรรมชาตินะครับของ งาเก่านะครับเวลาคนเห็นงากับเรซินเนี่ยคือเราต้องแยกให้ออกนะครับนี่เดี๋ยวเนี่ย นี่ผมก็จะพยายามจับข้างๆนะครับนี่ อ่าอย่างแรกนะครับเราต้องจำศิลปะนะครับของช่างนะครับที่เขาแกะให้หลวงพ่อเดิมก่อนนะครับว่า หน้านางกวักนะครับนี่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วดูคราบขาวๆนี่นะครับตามร่องงานี่นะครับทำให้ นี่นี่ เนี่ยจะทำให้เราพิจารณาง่ายนะครับเวลาเราเจอนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเสือนะครับที่เขาแกะนะครับนี่ช่างในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับแกะ ต้องเป็นช่างที่ ตาดีมากนะครับในการแกะสลักเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ นี่ดูขอบดูอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยนางกวักต้องหน้าตาลักษณะนี้นะครับ นี่ นี่คือธรรมชาติงานะครับเราต้องพิจารณาความเก่าอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ย ถ้างามีลักษณะแห้งๆอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วมีคราบขาวๆอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ดูตางาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ นี่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับคือเช่าได้เลยนะครับนี่คือเช่าได้เลยนะครับสำหรับงาที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ยังมีโอกาสพบเจอนะครับแต่สภาพอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในนี้นะครับแต่ว่าอยู่ในสภาพไหนนะครับก็เช่าได้นะครับสำหรับงาของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ข้างนะครับหน้าเป็นอย่างนี้ นี่สิงเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยสองฝั่งนะครับนี่มีความแห้งเหมือนกันนะครับเนี่ยมีคราบขาวๆนะครับติดอยู่ตามร่องนะครับ ตามร่องที่เขาแกะนะครับนี่ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเป็นพิมพ์เดียวกับในหนังสือนะครับเหมาะสำหรับ คนปีขาลนะครับแต่ว่าของผมไม่ได้ปีปีขาลนะครับแต่ว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมผมก็เก็บไว้หมดนะครับสำหรับ ลายในหนังสือนี้นะครับผมมีครบทุกปีนะครับสำหรับ ที่เป็น งาปีอย่างนี้นะครับนี่นี่ก็ตรงกับ ในหนังสือนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับอันนี้ผมจะทำ เขาเรียกว่า ให้เห็นชัดๆนะครับแบบรอบนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเลี่ยมนะครับอาจจะเลี่ยมแล้วนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้โดนลมนะครับแล้วก็ไม่อยากจะสัมผัสบ่อยๆนะครับก็จะไปเลี่ยมหมดแล้วนะครับสำหรับ งานนี้นะครับก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้ชมชัดๆนะครับหนึ่งรอบนะครับ นี่ นี่เป็นพิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับนี่พิมพ์เดียวกันนะครับกับในหนังสือนะครับ วันนี้ก็มาทำให้ชมคร่าวๆนะครับนี่ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับวันนี้นะครับเพราะว่ามาทำชิ้นเดียวนะครับ หากใครเห็นว่านะครับวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับในการทำวิดีโอนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับกับ หลายๆท่านนะครับที่กำลังเริ่มศึกษานะครับหรือว่า กำลังลังเลอยู่นะครับว่าของตัวเองใช่หรือเปล่านะครับฟังจากวิดีโอผมนะครับหรือว่า พิจารณาตาม ที่ผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยคืออันนี้คือทันนะครับทันหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็เป็นศิลปะเดียวกับในหนังสือนะครับ นี่ คือชัดเจนนะครับคือชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะครับคือตรงกันทุกอย่างนะครับศิลปะใช่นะครับความเก่าถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ ตรงกับในหนังสือนี่คือก็จบแล้วนะครับแล้วก็ธรรมชาติความเก่าถึงยุคนะครับ ตรงกับในหนังสืออีกนี่คือจบนะครับธรรมชาติทุกอย่างนะครับประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ชิ้นนี้นะครับผมได้มาจากชาวบ้านนะครับที่บึงบรเพชรนะครับ อยู่ในพื้นที่เลยนะครับนี่ แล้วสภาพนี่สวยสมบูรณ์มากนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเล่มนี้นะครับชิ้นนี้นะครับ นี่ งานี่ขาวเป็น น้ำนมเลยนะครับคือเนี่ยขาวมากนะครับ นี่ ผมก็จะนิยมเก็บ เขาเรียกว่างาที่เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าดูง่ายนะครับ ว่าส่วนมากคนที่เขาปลอมเขาจะไปปลอมงาที่ช้ำๆนะครับหรือว่าผ่านการใช้งานมาหนักๆนะครับ บางทีคนดูไม่ออกก็จะโดนนะครับแต่ว่าส่วนมากคนที่เขาเก็บนะครับเขาก็จะเก็บสภาพที่ดีๆนะครับแบบชิ้นนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับคร่าวๆนะครับ หากใครหากใครเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อ อาจจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ผมเอามาทำ วิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ กำลังเริ่มศึกษานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับที่ อยากแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็เอาวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่ผมมีอยู่เอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานต่างๆนะครับแล้วก็ ให้ทุกท่านนะครับได้เห็นอย่างหลายรูปแบบนะครับ เผื่อบ้านหลายๆท่านมีนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือห้อยได้อย่างสบายใจเลยนะครับเนี่ยไปเลี่ยมทองคือสวยมากนะครับไป ไปเลี่ยมทองนี่ไปเลี่ยมทำกรอบนะครับสวยมากนะครับขึ้นมากนะครับถ้าสมมุติ ประเภทงาอย่างนี้นะครับไป ไปเลี่ยมกรอบนะครับ วันนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับงาหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่า วัตถุประเภทงานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับผมมีวิธีการแยกนะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งรูปให้นะครับว่าเรซินนะครับงากระดูกนะครับหรือว่าวัสดุต่างๆนะครับที่ คนที่เขาโดนกันนะครับว่าเขาโดนลักษณะไหนนะครับก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือว่าติดต่อผมโดยตรงนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับหากใครนะครับจะแอดไลน์นะครับมา สอบถามผมนะครับหรือว่าจะโทรมาหาผมนะครับคือต้อง ต้องเขาเรียกว่า ต้องเพิ่มเพื่อนผมมาก่อนนะครับถึงจะโทรหาผมได้นะครับแล้วก็ ส่งข้อความบอกผมนะครับเพราะว่าบางทีผมไม่รู้นะครับคนแอดไลน์ที่ผมยังไม่ได้รับอีก ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับ สามถึงสี่ร้อย คนนี้คือผมยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่า บางทีแอดไลน์มาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ส่งข้อความมานะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า แอดมาเรื่องอะไรนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ